โอ้จินเดีย ของที่ฉันชอบใช่ไหมคะ ผูกโบมาซะด้วย
จ้า
คงพอดีนะ แหมใส่แล้วน่ารักจัง โตไวๆนะ จ็อกกับทรัสตี้จะแปลกใจไหมเนี่ย ลาลาลู โอ้เจ้าดวงดาวขวัญใจแม่ จะเก็บแต่ดวงดาว มาให้ นุนปุยเมฆงามใน นิทรา ลาลาลู ลาลาลู เจ้าตัวซน จงรีบพักผ่อน
โอ้ช่างเถอะค่ะแล้วมันไปได้โปรด
โอ้
คุณไปไปซะทำฉันพังพอแล้ว ขอร้องละ โอ้
โอ้เอางี้นะ
ฮัลโหล
Anita เพื่อนรัก
โอ้ครูเอล่า
โอ้ Anita น่าตกใจจริงๆ ฉันเพิ่งจะอ่านข่าว ฉันแทบไม่เชื่อเลย
จ้าครูเอล่ามันมันน่าตกใจมาก
หลอนต้องการอะไรโทรมาสารภาพเหรอ
โรเจอร์เดี๋ยวสิ
ก็หลอนมันจอมเจ้าเล่ห์
จ้าจ้าเราเราพยายามทุกวิธีแล้ว
แจ้งตำรวจหรือยัง
จ้าเราแจ้งตำรวจสกอตแลนด์ยาร์ดแล้วแต่ฉันฉันเกรงว่า
ลูกหมาอยู่ไหนอะ
อีตาบ้อง
Anita
อุ๊ยโทษทีครูเอล่า เอาละจ้ะ ถ้าได้ข่าวอะไรเราจะบอกเธอ ขอบใจครูเอล่า
ที่ไหน ไม่เคยหวั่นพวกเรานั้นชมรมกู้ภัยเพื่อความดีอันยิ่งใหญ่ ดวงใจเรายอมพร้อมพลี หนู กำลัง เดือดร้อนแสนสา เดือดร้อนแสนแสนสาหัส อุ๊ยตรงนี้ถูกน้ำเลือนหมดเลย รีบรีบรีบช่วย หนูด้วยเพนนีอย่าร้องคร่ำครวญ เมื่อโชคคืนหวนเธอจะยิ้มจนเกินพอ และความรักที่เธอเห็นมาเคลียร์คลอ ใครคนนั้นรอเธออยู่ วิหารศักดิ์สิทธิ์ขอที่หลบภัยให้เราด้วย วิหารศักดิ์สิทธิ์ขอที่หลบภัยให้เราด้วย เราอาสาเล่าเอง Darling
รับลูกไปเลยสาวๆ
เราสุดสวยคือมิวเซสเทพีแห่งศิลปะ และผู้แซ่สองวีรบุรุษของเราได้ถือกำเนิดขึ้นมาก่อนยุคของเฮอร์คิวลิส นานมากมายหลายปี
เมื่อคราวที่โลกยังใหม่ โลกยังยุ่งเหยิงและแสนจะวุ่นวาย ไม่ว่าแห่งไหนปีศาจชั่วร้ายพวกไทยท่านคอยผจญ แผ่นดินสับสนและโกลาหลอันตรายทุกเวลา หากแต่มีเทพองค์หนึ่งที่ไม่ควรไปยั่วโทสะนั่นคือเฮดีสนับแต่นั้นเฮอร์คิวลิสขวัญใจของเราก็ไม่เคยล้มเขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงและแซงโค้งโอ้ เย่ พระเบื้องบนโชคกำลังวิ่งชนไอเก็บกินไปจนตายยังมีเงินเหลือ
ยังไม่ครบนี่แอปเปิลนำความราบรื่นและเหรียญนำพาความสมดุล
สร้อยพันคอให้แวววาม เผยความงามอันต้องใจ และแถมเจ้าจิ้งหรีด โชคยิ่งใหญ่ เมื่อเจ้ามีไว้จะสบาย
ขอต้อนรับสุมัตกามีถาดเนื้อจานเด็ด หม้อเด่น จะรับอะไรคะ
อาหารชุดพิเศษสองที่
นายอย่างนี้ยังกล้าพาออกจากบ้านอีก ตกลงชุดพิเศษสองที่นะ
ใช่ขอหอมทอดด้วยนะอุ้ย มาแบ่งกัน
สั่งอาหารผัดเผาใจสองที่คันบันไดกรอบเกรียมหนึ่ง กระดือปร่อนซ่อนคมในฝักสำหรับคู่ข้าวใหม่ปลามัน โชคดีนะคะ อาหารคอมโบหมูสามที่เพิ่มเบคอนพิเศษชีสพริกรวมมิตรอีกสองที่ตับทอดกับหอมทอดสองตะกร้าปลาประจำวันทอดกับสเต็กตัดเป็นรูปปลาเท้า ฉันเลยถามว่าเนื้ออบของฉันไม่ดีตรงไหนเขาตอบมาว่า ช่วยรอแป๊บหนึ่งนะมาจีฉันมีอีกสายเข้ามาท่านคะเรากำลังใกล้พิกัดแล้วค่ะฮัลโหลมาจีใช่เล่าต่อเลยนะ
เอาล่ะไหนดูรอบๆสิ
ผู้การคะลองฟังนี่สิคะ
Predestem
ผู้การคะ
เทอร์นัก
ผู้การคะ
นาเก็บเข้ามารังของตัวเลไวอาทัน
ผู้การคะ
และคุณจะพบเส้นทางไปสู่ประตูที่นั่น
ผู้การคะ
ว่าไงคุณนาย Packerd มีอะไรอ่ะ
มีเสียงจากเครื่องไฮโดรโฟนคุณน่าจะฟังดูนะคะ
เปิดออกลำโพงมาเลย
สัญญาณเตือนภัย
ก็เก็บกระเป๋าไปด้วยมาจ๋าเขาคงไม่กลับมาแล้วล่ะ
Packerd
ฉันจะโทรกลับไปไม่ไม่ไม่ฉันโทรไปเอง
ไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกลูมีแอร์มันต้องใช้เวลา
แต่กลีบกุหลาบเริ่มโรยแล้วนะ
โถก็ทำให้เธอเห็นความดีในตัวสิเจ้าค่ะ
ฉันทำไม่เป็น
งั้นอย่างแรกท่านต้องทำตัวให้น่าสนใจกว่านี้ยืนตัวตรงทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ
ฉันรู้สึกหิวแล้วล่ะ
หิวแล้วเหรอคะ ได้ยินไหมเธอหิวแล้วติดไฟหน่อยเอาช้อนส้อมออกมาถ้วยชาม
จำไม่ได้เหรอนายท่านสั่งไว้ยังไง
ฉันจะไม่ปล่อยให้เด็กสาวที่น่าสงสารต้องหิวไส้กิ่ว
เอา
แล้วแขกมาแล้วคงไม่แคล้วที่โชคยิ่งใหญ่เยี่ยมเลยเนาะรินไวน์เราไว้และผ้าที่ใช้ก็เรียกสะอาดเสิร์ฟขนมคู่กับชาเชิญบอกมารับรองไม่พลาดปล่อยให้ถ้วยโชว์เต้นสักพักหนึ่งพอฉันถึงจะเดือดจนพลานไปต้มให้ร้อนจนพ่นควันอะไรกันนั่นมันรอยดำต้องรีบเช็ดต้องทำให้แขกคนนี้ปลื้มใจ
แน่นอนดังแสงทอง ส่องประกายยามเช้า คือเรื่องในนิทานเพลงขับขานครั้งเก่า อสูรและโฉมงาม
แค่นั้นเองนะเหรอ เมื่อตะกี้นี้
แม่นึกว่าเป็นปืนใหญ่ บนเรือโจรสลัดซะอีก ปล่อยให้เรือจอรี่โรเจอร์ขาดเวรยาม นั่นเป็นเวลาที่ปีเตอร์แพนมาถึง เขากับเด็กๆแอบขึ้นเรือ และพวกเขาก็ได้ไปพบมัน สมบัติล้ำค่าของกัปตันฮุก โอ้ ปีเตอร์บอกให้เด็กหลงทางหาที่ซ่อน และฮุกก็ออกตามล่าเพื่อชิงสมบัติคืนมา ทั้งหมดเป็นเกมสนุกสำหรับปีเตอร์ ฉับพลันท่ามกลางสายหมอกก็ปรากฏร่างของชายผู้โฉดชั่วกัปตันฮุก การดวลดาบที่รุนแรงและเข้มข้นดำเนินไปอย่างรวดเร็ว
Wendy เหรอ
สวัสดีปีเตอร์
เธอเปลี่ยนไปอะ
ไม่เคยเปลี่ยน ไม่มีวัน หวัดดีทิงเกอร์เบล โอ้ทิ้ง
จ้าที่รัก
แหมเลิกเล่นเถอะค่ะ เราต้องย้ายออกไปตั้งแต่เช้าตรู่พรุ่งนี้นะ พวกเราจะเลี้ยงดูพวกดัลเมชั่น ลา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 
จุดที่นั่นเมื่อฉันมอง
พวกเราจะเลี้ยงดูพวกดัลเมชั่น
จุดจุดจุด
ไม่เคยจะคิดไปไกลแห่งใด
ทุกทุกที่ทั้งที่เปลและที่เตียง
เริ่มชีวิตด้วยกันจะได้สุขสันต์เรื่อยไป
ในห้องนอนผนังและพื้นพรมในบันไดของดาเมชันนี้ ในบ้านไรดาวเมชันแสนดี
โอ้โรเจอร์
เอาละคุณคิดว่าไง
โอ้ยมันสวยมากเลย ฉันว่าคุณเจอที่แล้วที่รัก
แอบเก็บไว้อยู่ทุกเมื่อ นั่นแหละตอนที่เหลือเชื่อที่เราชอบใจไม่ใช่ง่ายๆเราอยากให้เป็นจริงขึ้นบ้าง สุขใจไป
อุ๊บขอโทษที
ลอกคลื่น
อยากอยู่อย่างนี้เรื่อยไป ได้มีเพื่อนเช่นเธอ และทุกเรื่องราวมากมาย จะไม่มีวันเสื่อมคลาย ทุกเวลารอยยิ้มไม่มีจางเหมือนนิทานชวนฝันไปทุกอย่างเธอส่องแสงสุขใสเกินที่เคยหวังเธอพาฉัน
ขนาดเท่าตัวจริง
ให้ เจอ ความเชื่อในใจ